โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เป็นหนึ่งโรคยอดฮิตของคนวัยทำงานที่ต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ หากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการรักษา อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ ปัสสาวะแสบ ขัด มีสีขุ่น ปัสสาวะบ่อยกะปริดกะปรอย ปวดท้องน้อย กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ไม่อั้นปัสสาวะนานเกินหกชั่วโมง ดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อขับเชื้อโรคออกจากร่างกาย ไม่ดื่มกาแฟแทนน้ำเปล่า ปกติแล้วเราจะปัสสาวะเฉลี่ย หกถึงแปด ครั้งต่อวัน แต่หากมีการเข้าห้องน้ำที่บ่อยมากกว่านี้ นอกจากพฤติกรรมการดื่มน้ำที่มากเกินไป นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาสุขภาพบางอย่างได้ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันกันด้วยนะ